สวัสดีค่ะทุกๆคนวันนี้อรอุมาต้นไม้สวยจะพามาแกะกล่อง ต้นไม้ออนไลน์กันนะคะ มาดูค่ะ ดูนะคะ ว้าวพระนคร ใบที่เป็นรูปหัวใจชอบ ต้นไม้ที่มีใบเป็นรูปหัวใจ เดี๋ยวนะคะ
เก็บจนได้ ว่าจะไม่ ซื้อแล้วค่ะแต่อดใจไม่ได้ ขึ้นเขาแล้วชอบ น้องก็แพ็กเกจดีนะคะนี่เดี๋ยวระวัง เอาเปิดเลย เดี๋ยวต้องให้น้องเขาหายใจก่อน โอเค ต่อไป อีกต้นหนึ่งค่ะ โอ้ยอีกใบหนึ่งเหลืองแล้ว สงสัยใบมันคงจะเละ
อุ้ย สวยสวยสวยชอบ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 
จริงๆไม่เอง
สวยค่ะ โอเค เดี๋ยวให้เขาพักตัวก่อนแล้วถึงจะได้ลงกระถางค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่กดให้กำลังใจช่องของอรอุมาต้นไม้สวย แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บอนสีที่มีใบรูปหัวใจค่ะ พระนคร บ๊ายบาย